รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ ราคาดีๆนะคะ พี่ๆขาผ่อนสบายๆเลยนะคะ สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกท่านเลยอยู่กับแนนที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้อยู่กันที่สาขาสุวินทวงศ์นะคะ ของเรานะคะ บริษัทเพชรยนต์นะ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะพี่ๆขาไฟแนนซ์มีให้เลือกหลายไฟแนนซ์หลายธนาคารกันเลยทีเดียวนะคะ และตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นของดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กันที่สาขาสุวินทวงศ์นะคะ มีรถให้คุณผู้ชมนะคะ เลือกหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะคะ รถกระบะนะ รถตู้นะคะ รถเจ็ดที่นั่งนะคะ อ่ารถครอบครัวห้าที่นั่งเจ็ดที่นั่งเรามีให้ครบเลยนะคะนี่พี่ๆดูได้เลยนะ รถที่นี่นะคะมีอยู่ประมาณสองร้อยคันนะคะ แต่รวมๆแล้วในบริษัทเนี่ยมีรถมากกว่าห้าร้อยคันให้คุณผู้ชมได้เลือกซื้อกันเลยนะคะ แม้กระทั่งนะ บอกเลยว่ารถตู้เราก็มีให้นะคะพี่ๆคะ จะเข้ามารับรถเอง หรือว่าให้เราจะส่งสไลด์นะคะ ส่งถึงหน้าบ้านก็มีบริการให้เหมือนกันนะคะ นี่รถกระบะเราก็มีให้เหมือนกันเลยนะ รถเยอะๆแบบนี้นะคะพี่ๆคะใครที่สนใจนะ ติดต่อหาแนนได้เลย ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หก สี่ เจ็ด นะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเป็น Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ Navi นะคะ คันนี้ได้รถปี สองพันสิบแปด นะคะ เดี๋ยวดูรอบนอกกันนิดนึงนะ ภายนอกนะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีบรอนซ์เงินนะพี่ๆคะ ใครที่หาอยู่นะคะ คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆ ราคาดีด้วยนะคะ คันนี้ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ตรงนี้มี Daytime Running Light นะคะ แอล อี ดี นะ ตรงนี้นะคะ สวยๆเลยนะพี่ๆขาไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วนะคะ กระจังด้านหน้าเป็นสีโครเมียมนั่นเองนะพี่ๆขาและโลโก้อยู่ตรงกลางเด่นมากๆ Isuzu นะคะ Mu-X สามจุดศูนย์ Navi นะคะ ใครที่สนใจกำลังมองหาอยู่นะ บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากเลยนะเหลี่ยมสันฝากระโปรงพี่ๆขาดูได้เลย ไม่มีบุบลักยิ้มแม้แต่นิดเดียว อ่ะ นี่ให้ดูใกล้ๆได้เลยนะคันนี้นะ แก้มกันชนนะคะ แนบชิดสนิทกันแบบนี้นะคะพี่ๆคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่ากรอใหม่นะคะ ได้ยางเป็นของกู๊ดเยียร์นะคะ คันนี้นะ คันนี้ได้เป็นยางนะคะ เป็นปี เดี๋ยวดูให้สักครู่นะคะ คันนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูดอกยางนะคะ ดอกยางลึกๆเลยนะคะ พี่ๆขานี่ ดูได้เลยยางสภาพใหม่มากนะคะ ดอกยางร่องลึกยังอยู่แบบลึกๆแบบนี้เลยนะ ตัวเบ้าโช้คนะพี่ๆดูได้เลยสวยๆไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มออกมานะคะ ไม่มีแบบว่า อ่าเขาเรียกว่าสีแต้มเดิมโรงงานยังอยู่เลยนะพี่ๆขานี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่สีแห้งๆสีเดิมแบบนี้รอบคันเลยพี่ๆขาสีเดิมนะรับประกันโครงสร้างเดิมนะคะน็อตไม่เคยขยับไม่เคยถอดแม้แต่ตัวเดียวเลยนะคะคันนี้นะกระจกนะเป็นสีโครเมียมนะมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวนะก็ตัวนี้ก็จะเป็นคนละสีกับตัวรถนะคะ และตัวมือจับก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะนี่แล้วก็นะคะตัวในส่วนของกระจกนะก็เป็นของแท้ของเดิมของ Isuzu นะ ด้านในเป็นสีเบจนะคะพี่หรือว่าสีครีมนั่นเองนะตัดด้วยสีลายไม้แบบนี้เลยพี่พี่ขา ด้านในก็จะตัดไปด้วยสี piano black นะคะหรือว่าสีดำเงานั่นเองนะพี่ๆสวยๆเลย ด้านในสีครีมหรือว่าสีเบจนั่นเองนะคะดูเม็ดอาร์คที่ประตูนะคะนี่ อยู่ครบทุกจุดนะคะพี่ๆขาไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าจะมีพลิกคว่ำจมน้ำมาไม่มีเลยนะคะพี่ๆขานี่ ด้านข้างของประตูนะคะมีที่วางแก้ววางขวดน้ำให้เลยนะคะพี่ๆสะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะไม่ว่าจะวิ่งใกล้หรือวิ่งไกลวิ่งกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดเนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้เลยคันนี้นะด้านในสวยๆแบบนี้นะคะเป็นเบาะหนังสีเบจหรือว่าสีครีมนะคะพี่ๆขาสวยๆแบบนี้นะคะ เบาะตึงๆเลยนะคะได้ไม่มีขาดไม่มีหลุดลุ่ยเลยนะคะสวยๆเลยจ้าคันนี้นะ มา หัวน็อตที่เสาบี้นะคะสีเดิมสีเดียวกับตัวรถนะคะไม่มีถอดไม่มีขยับนะทุกจุดเลยนะคะพี่ๆขาสวยๆแบบนี้หาที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะพี่ๆขาคันนี้นะเรามี ในส่วนของฟรีประกันฉุกเฉินนั่นเองนะคะพี่ๆขา อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อในถึงเรื่องของลิ้นชักตัวนี้นะคะมีคู่มือให้ครบเลยนะคะคู่มือภาษีพรบหน้ารถมีให้ครบแล้วนะพี่ๆขาไม่ต้องไปแบบว่าไปต่อเองหรือว่าอะไรเลยนะคันนี้ เรามีให้ลูกค้าครบแล้วนะคะพี่ๆขานี่ตัวด้านในนะ Mu-X สัญลักษณ์ โครเมียมนะคะตัดด้วยสีลายไม้แบบนี้สวยมากๆเลยนะคะพี่ๆขา นี่แล้วก็ตรงนี้นะมีวางแก้วได้นะแก้วเล็กๆเนาะแล้วก็ใส่เหรียญได้นะคะตรงนี้ใส่ของได้นิดนึงนะคะตรงนี้ก็มีให้นะคะ อ่ะแล้วก็ในส่วนของกุญแจก็เป็นรีโมทแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะอ่ะ อันนี้กุญแจสำรองนะคะพี่ๆค่ะ นี่ด้านในก็เป็นประมาณนี้เลยนะคะพรมยางนะคะก็มีมาให้ด้วยนะกันเศษฝุ่นเนาะเศษฝุ่นเศษดินเวลาขึ้นรถลงรถนะคะพี่ๆค่ะ อ่ะไปดูในส่วนของ ในห้องโดยสารกันบ้างนะคะห้องโดยสารนะตัวนี้ Isuzu Mu-X นะคะพี่ๆด้านในก็จะกว้างๆแบบนี้แล้วก็ตรงนี้พับเบาะได้นะคะตัวนี้พับเบาะได้แล้วก็ด้านหลังนะคะพี่ๆค่ะ อันนี้เราพับเบาะไว้ให้นะคะ จริงๆก็เบาะก็คือเอาขึ้นก็นั่งได้อีกสามคนเลยนะคะ ตรงด้านหลังตรงนี้นะกว้างๆเลยนะคะพี่ๆขาราคาเท่ารถเก๋งเลยนะคะพี่ๆขาแต่ทีเนี้ยมันเป็นเก๋งใหญ่เนาะนี่ด้านในนะคะ ได้เป็นกระจกของ Isuzu นั่นเองนะคะพี่ๆขา ด้านในสีครีมนะคะ สีเบจสวยๆแบบนี้เลยนะ ด้านในเป็นเบาะหนังนะคะพี่ๆขาสวยๆเลยนะ สีครีมสวยๆแบบนี้พี่ๆหาได้ที่เพชรยนต์เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังนะ นี่ ด้านหลังไฟเบรกนะคะ แอล อี ดี นะ ด้านหลังสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีอ่าที่ปัดน้ำฝนนะคะ แล้วติดตั้งตัวไลฟ้านะคะ ไฟเบรกนะคะดวงที่สามมีให้แล้วนะคะ พี่ๆขานี่ สวยๆเลยนะคะ Isuzu Mu-X นะคะ พี่ๆบอกเลย รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งพี่ๆหาได้ที่เพชรยนต์ไม่ว่าจะเป็น Toyota Fortuner นะก็มีให้นะคะ แต่ตัวนี้ก็เป็น Isuzu Mu-X ก็ราคาดีๆ แนนเอามานำเสนอแนะนำคุณผู้ชมกันนะคะเผื่อใครที่หารถบ้านเจ็ดที่นั่งนะ ราคากลางๆนะคะ ราคาไม่ถึงแสนนะ เอ้ยไม่ถึงไม่ถึงล้าน ราคาแค่ครึ่งล้านนะคะ ประมาณครึ่งล้านต้นๆอ่ะ นี่ เดี๋ยวพาไปดูถึง ด้านท้ายฝากระโปรงดีกว่า เมื่อกี้ยังไม่ได้เปิดให้ดูเนาะ นี่ ด้านหลังเปิดได้นะคะพี่ๆขาอ่านี่ ด้านหลังเปิดได้เลยนะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยนะคะพี่ๆขาด้านหลังถ้าพับเบาะก็จะกว้างๆแบบนี้เลยนะ นี่ แต่ด้านหลังสามารถเอาเบาะขึ้นได้นะ นั่งได้อีกสองสามคนเลยนะ สำหรับรถคันนี้นะ Isuzu Mu-X นะ สีแห้งสีเดิมแบบนี้นะคะพี่ๆขาดูได้เลยหัวน็อตฝากระโปรงนะคะ นี่ไม่มีขยับไม่เคยถอดนะคะพี่ๆขาสวยๆแบบนี้นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะคันนี้นะ นี่สวยๆเลย เม็ดอาร์คเรียงสวยแบบนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อหาแนนได้เลยที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หก สี่ เจ็ด นะ ใครที่สนใจนะพี่ๆค่ะ รีบติดต่อเข้ามาก่อนได้ก่อนนะพี่ๆราคาดีๆแบบนี้นะคะ มีมาให้คุณผู้ชมแล้วนะณตอนนี้นะ ไปดูที่ห้องโดยสารฝั่งนี้กันบ้างดีกว่า ห้องโดยสารฝั่งนี้นะคะ สีครีมนะคะ เบาะหนังสีครีมสวยๆเลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ พี่ๆขาราคาดีด้วยนะ ด้านหลังนะคะ มีที่อาเสียบ ยู เอส บี ให้นะพี่ๆขาสวยๆเลย นะ ใครสนใจคันนี้นะ อย่าลืมติดต่อหาแนนได้เลยนะคะ ไปดูที่ อ่าตัวนี้มือจับนะคะ ก็เป็น Smart Entry ถ้าตัวนี้มีกุญแจใกล้ๆก็สามารถเปิดปิดได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องกดที่กุญแจนะ หัวน็อตเซาบี้นะคะ พี่ๆขาไม่เคยขยับไม่เคยถอดแบบนี้สวยๆเลยนะ ใครสนใจอยากได้นะคะ หัวน็อตไม่เคยขยับไม่เคยถอดฉลากมอกอยู่ครบนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ห้องเครื่องกันด้วยนะคะพี่ๆค่ะว่ามันจะสวยขนาดไหน เครื่องเดิมไหมหรือว่าเคยทำอะไรมาไหมนะคะ คันนี้นะ กระจกปรับพับไฟฟ้าได้เลยนะคะคันนี้สวยๆนะคะ มีระบบการลื่นไถลออกนอกเลนนะคะ แล้วก็เซ็นทรัลล็อกมีมาให้ครบแล้วนะ ตัวนี้มีนะคะ ตัวนี้ตัดด้วยเป็นอ่าสีลายไม้นั่นเองนะคะ ลายไม้แล้วก็มือจับตัวนี้เป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสี piano black ตรงนี้สวยๆนะคะ สีครีมสวยๆเลย คันนี้เดี๋ยวลองสตาร์ทกันนิดนึงนะคะ คันนี้ได้เป็นระบบ boost start แล้วนะคะเหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กดตัวนี้นะ อ่า สตาร์ทได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ ใช้งานง่ายค่ะ สะดวกสบายต่อการใช้งานเนาะ อ่ะ คันนี้นะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ มีโหมดรับสายวางสายเพิ่มปรับระดับเสียงได้เลยนะคะคันนี้ อ่ะ ตัวนี้นะคะ มีหน้าจอ touch screen ให้นะคะ พี่ๆค่ะเชื่อม Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะ ตัวนี้ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ และในส่วนของกระจกนะคะ เป็นออโต้ให้แล้วนะคะ พี่ๆมีมีกล้องกล้องหน้ากล้องถอยให้แล้วนะคะ พี่ๆสวยๆเลย คันนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดราคากันนะ อ่าที่บังแดดมีให้ครบทั้งสองนะคะ ดาวจับนะคะ ตรงนี้มีให้ครบเลย ตัวนี้น่าจะมีน่าจะหนึ่งสองน่าจะหกได้เจ็ดแปดค่ะ ตัวนี้ที่จับเนาะตัวนี้นะคะ มีประมาณแปดอันนะคะ ที่อยู่ในนี้นะ อ่ะตัวนี้แอร์นะคะ ปรับได้นี่เห็นไหมตรงกลางนะคะ มีหน้าจอแสดงผลของตัวอุณหภูมินะคะ พี่ๆขานี่ และระบบอะไรของเขานะพี่ๆตรงนี้ครบมากๆเลยนะคะอ่ะแล้วก็นะคะตัวนี้นะ ที่ปรับน้ำฝนปรับอ่า แบบหน่วงปรับตั้งเวลาได้นะพี่ๆขานะสวยๆเลยคันนี้เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันโลนะพี่ๆสวยๆเลยคันนี้เปิดราคาอยู่ที่หกแสนห้าหมื่นเก้าพันค่ะพี่ๆบอกแล้วว่าครึ่งล้านต้นๆนะครึ่งล้านต้นๆก็คือหกแสนห้าหมื่นเก้าพันนั่นเองนะคะพี่ๆค่ะได้รถปีสองพันสิบแปดนะ Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ Navi นะพี่ๆสวยๆแบบนี้ต้องรีบจับรีบจองแล้วนะคะ บอกเลยว่าราคาดีๆนะคะ มีมาให้บ่อยนะคะพี่ๆแล้วก็มีหลายคันด้วยหากสนใจนะ ติดต่อหาแนนได้เลย ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หก สี่ เจ็ด นะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของหน้าฝากระโปรงกันบ้างนะ ก็คือห้องเครื่องนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวกลับมาดูต่อกันตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรงหัวเกียร์ตรงนี้นะคะ ตัดด้วยสีลายไม้ตรงนี้สวยๆเลยนะ แล้วก็ตรงฐานตรงนี้ก็จะเป็นสี piano black นั่นเองนะคะ พี่ๆขาเกียร์ออโต้ใช้งานง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขับต่างจังหวัดนะ หรือว่าจะเป็นขับในเมืองกรุงเทพได้เลยนะคะอ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ด้านบนนะ มีหน้าจอให้ตัวนี้ สิบจุดห้า นิ้วนะคะ ก็คือเป็นจอกลางนั่นเองนะคะพี่ๆค่ะ แล้วก็ด้านบนมีแอร์ให้ทั้งด้านหลังนะคะ ครบทุกจุดเย็นสบายไม่ต้องเป็นห่วงเลย เดินทางไกลๆนะ ผู้ร่วมโดยสารกับเรานะ ก็เย็นสบายด้วยนะคะพี่ๆค่ะ ไม่ร้อนเลยนะคะ เพราะว่ามีแอร์ครบให้ทุกจุดทุกตำแหน่งนั่นเองนะคะ อ่ะก็เดี๋ยวไปดูที่ห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าเครื่องแท้เครื่องเดิมเคยเปลี่ยนเครื่องอะไรมาไหมเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ มาดูต่อกันที่ห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เห็นชัดเจนเลยนะคะ ว่าเป็นเครื่องแท้เครื่องเดิมนะคะ ของ Isuzu นั่นเองนะคะ นี่ นี่เห็นไหมคุณผู้ชมสวยๆเลยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะพี่ๆค่ะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ นี่ไม่เคยขยับไม่เคยถอดเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดเลยนะแผ่นกันร้อนมีมาให้แล้วนะคะพี่ๆค่ะใครนะคะ ที่มองหาอยู่นะ เครื่องแท้เครื่องเดิมโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะพี่ๆค่ะเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุด หัวน็อตไม่เคยขยับนะ สนใจนะคะคันนี้ติดต่อแนนได้นะคะ ตรงหน้าโคมไฟตรงนี้นะคะพี่ๆค่ะเป็นพลาสติกเนาะไม่มีแตกหักนะคะ พี่ๆดูใกล้ๆได้เลย อันนี้ให้แนนให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ด้วยความที่เราดูกันในโทรศัพท์เนาะหรือว่าทีวีนะหรือว่า iPad อะไรต่างๆเนาะมันก็จะให้เห็นกันชัดนิดนึงนะคะว่าของเรานะ เครื่องใหม่เครื่องเดิมดูพี่ๆเครื่องยังโคตรใหม่เลยนะคะ นี่ดูได้เลยนะ ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะพี่ๆขา หากมันหมดหรือว่ามันแบบว่าสตาร์ทไม่ติดอะไรเงี้ยค่ะ เราเปลี่ยนลูกใหม่ให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะนะ เปลี่ยนลูกใหม่ให้เลย หรือว่ายางที่สึกหรอแตกแล้วก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ พี่ๆขาหัวน็อตฝากระโปรงนี่ดูได้เลย ไม่เคยขยับไม่เคยถอดสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆขานี่ แผ่นเพจนะคะยังอยู่เลยนะ บริษัท Isuzu Motor นะคะ พี่ๆสวยๆแบบนี้นะคะ หัวน็อตอยู่ครบทุกจุด ไม่เคยขยับไม่เคยถอดนะคะพี่ๆ ใครที่สนใจคันนี้อย่าลืมติดต่อหาแนนได้เลย ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หก สี่ เจ็ด นะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวยังไงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ ก็ท่านใดนะคะที่มองหาอยู่อย่าลืมนะคะ ติดต่อหาแนนได้เลยแนนมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อให้พี่ๆได้เลือกกันเลยนะ โทรติดต่อมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามา add ไลน์คุยกันเนาะอ่ะก็วันนี้นะคะ หากว่าผิดพลาดประการใดในเรื่องของข้อมูลรถหรือว่าเสียงต่างๆเนาะมันอาจ หักขาดหายไปหรือว่าเสียงดังรบกวนใดๆแนนขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะ ฝากคุณผู้ชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้แนนด้วยนะคะเพื่อเพื่อที่แบบว่าจะไม่พลาดเนาะการติดตามในรถคันต่อๆไปที่แนนจะถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ ก็สวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆคะบอกเลยว่าราคาคุ้มค่ามากๆนะคะ ราคาที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะสำหรับ Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ Navi คันนี้นะ ใครสนใจผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กลางๆนะพี่ๆขา เอ้ยขออภัยค่ะ หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะพี่ๆ แต่ว่า สองพัน เท่าไหร่ก็เดี๋ยวทีนี้ต้องอยู่กับเครดิตของลูกค้านะคะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะพี่ๆค่ะลองมาเช็คข้อมูลนะคะของไฟแนนซ์กันนะคะ ใครที่แบบว่าสนใจอยู่เนาะลองมาเช็คข้อมูลกันนะคะ เช็คเครดิตกันนะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะ เช็คฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะ พี่ๆค่ะใครสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะคะเดี๋ยวสำหรับวันนี้แนนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลยนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ